สวัสดีครับ อยู่กับผมสมคิดคนบุรีรัมย์ช่อง YouTube นะครับ วันนี้เราไม่ได้เข้าสวนนะครับ วันนี้เราออกมาทำธุระนอกบ้านนิดหน่อยครับ วันนี้เรามาชมสนามครับ เราไม่ได้มานานแล้วครับผม นี่แหละครับ อากาศก็จะประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี คนไหนที่ ยังไม่เคยมาบุรีรัมย์นะครับ ขอให้ทุกท่านมาชมมาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับ อากาศดีครับผม ช่วงเย็นๆนะครับ อากาศดีมาก ช่วงเช้าก็จะไปเที่ยวนู่นนะครับ เขากระโดงครับผม เขาพนมรุ้งครับ สถานที่ใกล้ที่สุดของในเมืองบุรีรัมย์นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับผม ของกินมากมายครับ ตรงนู้นครับ อืม ไกลๆก็จะเป็น ตรงนั้นก็จะเป็น เหมือนกับตลาด ตลาดนัดนะครับ เป็นอาหาร อาหารครับ ร้านอาหารครับ ช่วงเย็นครับ เขาจะเปิดช่วงเย็นๆ ให้เรามานั่งกิน มาเที่ยวครับ มาเที่ยวมาชมครับ ช่วงเย็นนะครับ เส้นทางคมนาคมก็สะดวกสบายนะครับผม อากาศก็ดีครับนี่ ผมมาช่วงประมาณบ่ายสามกว่าก็ยังอากาศดีอยู่ครับ แต่มาช่วงนี้ ช่วงช่วงบ่ายๆจะไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ ต้องมาช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นอากาศจะดีมากครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แต่วันนี้ผมผ่านมาพอดีนะครับ ผมก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูกันนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวคนไหนที่จะมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สวยงามครับสนามครับ ด้านในก็จะเป็นข้างหลังสนามก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารพวก เอ็ม เค McDonald นะครับ มีทุกอย่างนะครับ ร้านช็อปก็มีครับ ที่ขายเสื้อบุรีรัมย์นะครับ ข้างหลังก็มีเหมือนกันครับ เยอะแยะไปหมดครับ นี่ครับ ข้างหน้าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ถนนสะดวกสบายครับผม มาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศครับ ด้านหน้าสนาม ช้างอารีนานะครับ สนามฟุตบอลของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอฟ ซี คนไหนที่ยังไม่เคยมานะครับ ขอให้มามานะครับ มาดูบรรยากาศครับ น่าเที่ยวครับผมบุรีรัมย์ของเราน่าเที่ยวมาก สวยสวยงามนะครับ เขากระโดงก็อยู่ห่างจากนี่ก็ประมาณสองกิโลครับ ประมาณสองกิโลนะครับ ก็ไม่ไกล แล้วก็ไม่ใกล้เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าออกจาก ตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะมีอีกนักท่องเที่ยวหนึ่งก็คือเพลาเพลินนะครับ ห่างจากประมาณ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสามสิบกิโล ประมาณไม่เกินสามสิบห้ากิโลนะครับ อยู่ในอำเภอคูเมืองนะครับ เป็น พื้นที่ที่มีดอกไม้เยอะครับดอกไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับพื้นที่สวยครับบรรยากาศดีครับ นี่ครับอากาศอยู่ที่บุรีรัมย์ก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงบ่ายๆ แต่ถ้า แต่ถ้าเรามาช่วงเย็นครับอากาศก็จะดีกว่านี้ครับ ช่วงเย็นมันก็จะไม่ร้อนนะครับอากาศก็จะดีครับ ไฟแสงสีสวยงามครับผม สวยงามครับ ตรงนี้ที่ผมยืนถ่ายก็จะอยู่ติดถนนเลยครับ ถนนสี่เลนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับผมไม่ได้ ขับรถไปข้างหลังครับผม จอดถ่ายให้พี่น้องได้ดูด้านหน้าเลยครับ ก็จะมามีสนามกีฬาให้ให้เล่นครับ สนามกีฬาให้เล่น เยอะ ไฟพร้อมครับผมสนามกีฬาพร้อม ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เข้ามาเล่นเข้ามา เข้ามาพักผ่อน จิตใจครับผมหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ด้านข้างสนามก็จะมีเซเว่นนะครับ นี่ครับเซเว่นก็อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ใกล้ๆสนามนะครับ สะดวกสบายครับผม กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผ่านมาก็ได้ผ่านมาก็แวะเที่ยวบุรีรัมย์ก่อนนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ผมต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ